สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับออมออร่านะคะวันนี้ออมก็จะพามาบำรุงต้นบอนสีนะคะด้วยสูตรง่ายๆกันเลยค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ วิธีทำนะคะเราก็จะใช้เป็นผงชูรสค่ะ1ช้อนชานะคะเราจะใส่ลงไปในน้ำเปล่า3ลิตรนะคะเขาก็จะช่วยให้ก้านลำต้นแข็งแรงนะคะแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1ฝาเหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะ ช่วยบำรุงได้ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นฮอร์โมนไข่นะคะ เขาก็จะ ช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยค่ะ เราจะใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ และสุดท้ายค่ะเราก็จะใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคกับพืชนะคะ ได้เป็นอย่างดีค่ะ ทำให้เปลือกและลำต้นนะคะแข็งแรงค่ะ ทนทานต่อการกัดกินของแมลงนะคะ แถมช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของรากด้วยค่ะ ใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เราก็ควรใช้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปและฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ